สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาเบิ่งแอน เข้าไทยค่ะ นะคะ นี่ ไทยเตรียมปลูกมันนั่นแหละค่ะ ข้างเฮือนนะเนาะ อ่า พื้นที่ทั้งหมดนี่กะสี่ไร่ค่ะ คุณ นะคะ ผานสามค่ะทุกคนผานสามคนบอกว่าไร่ละห้าร้อยค่ะทุกคนค่ะ ไร่ละห้าร้อยนะจ๊ะ แต่เพิ่นบ่ยกร่องให้เด้เพิ่นว่า อืม เพิ่นเฮือนอยู่ไกลเพิ่นไถแล้วเพิ่นสิเมื่อเพิ่นว่า ไถให้อย่างเดียว ก็เลยว่าโอ้เป็นอะไรแล้วสิได้ปลูกมันล่ะ ตอนนั้นมามีจะถ่ายมาจากทางนู้นทุกคนจำได้ไหมที่พาเด็กๆเล่นบนถนนตรงนั้นมามีจะถ่ายมาด้านนี้เนาะ แต่ตอนนี้มามีเดินมาจากด้านนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็สี่ไร่นะคะ แต่ที่ปลูกไปเมื่อวานค่ะตรงนั้นก็สี่ไร่ค่ะเนาะ นั่นค่ะ ฝั่งกกไม้ในกกไม้อยู่ข้างหน้านะคะที่เป็นเดินกว้างๆนะปลูกไปแล้วเมื่อวานนี่ค่ะสี่ไร่นะคะโอ้ยฮ้อนวะสัน ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งค่ะทุกคนค่ะสี่โมงแรงนะคะ สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ ตายแบบนี้ควันข่อยแบบนี้ รถมาแล้ว ควันถึงเจ้าของแล้วแบบนี้ โอ้ นี่ค่ะ แต่วันที่หนึ่งวันที่สองน่ะไทยบ่เข้าค่ะ วันที่หนึ่งที่สองเมษาไทยบ่เข้ามื้อนี้วันที่แปดค่ะ ทุกคนค่ะ ที่ฝุ่นง่ายหมดเลย นะคะ โอ้ย มีฝุ่นเข้าปากเขาดัง บ่ดีบ่ได้ห่อหน้าห่อตาค่ะ เบิ่งจ้ะ อืม ตัวนี้ก็ที่เป็นข้างหน้านะคะ เป็นถนนนะคะ เป็นถนนถนนบนเลยตรงเนี้ย ที่มามีถ่าย กระดินที่ถมใหม่นะคะ เอา อันนี้คือปลูกไปเมื่อวาน นะคะ แต่เมื่อนี้สี่ไร่นะคะ นะคะ ค่าไถค่าไถไร่ละห้าร้อยบาทนะคะทุกคนเนาะ นี่พามาชมค่ะ เตรียมเต็มที่เลย ปลูกมัน ถ้าถามตัวมามี่บอกอยากปลูกอยู่ว่าปีนี้ มามี่ว่าอยากปลูกนะคะ ปีนี้ พอเห็นราคาปุ๋ยแล้วนะคะอู้แย่แย่บ่น่าลงทุนเลยนะคะ ราคาปุ๋ยกับราคาน้ำมันน่ะนะคะ มันแพงนะคะ เบิ่งแล้วก็เลยโอ้ คิดอยู่ว่า สิเป็นอะไรกับการ ปลูกมันสำปะหลังปีนี้นะคะ เนาะ เบิ่งค่ะ ราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นเอาขึ้นเอาบ่มีทีท่าว่าจะลงเลยนะคะทุกคนค่ะ เนาะ ขึ้นเรื่อยๆ ราคาปุ๋ยก็เหมือนกันนะคะ เห็นบอกว่าจะขึ้นแบบนี้ไปพุละ บ่แม่นสิอีกสามปีสี่ปีพุ่นบ่นะคะ เบิ่งแล้วจะยาวจะนาน นะคะทุกคน ก็เลยบ่อยากเฮ็ดปานใดนะคะ แต่ว่าพ่อ อีพ่อเพิ่น อยากเฮ็ด <laughs> เพิ่นเป็นคนดุดุค่ะ เป็นคนขยันนะแม่ อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ อีแม่ก็เว้าอยู่โอ้ยจังแม่นเว้าบ่ฟัง เฮ็ดนากะเมื่อยพอแห้งแล้วสิเตรียมเฮ็ดนาอีก ก็อยากเฮ็ด สิอยากปลูกมันอีกก็ปลูกจักสิว่าแนวใดกับเพิ่นนะเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นดุเพิ่นหมั่น เพิ่นขยันนะคะ อืม เบิ่งค่ะ คือก่อนก่อนหน้านี้ปีกายนี่ที่เพิ่นไปเฮ็ด อันเฮ็ดนาอีกอีกแปลงหนึ่งนะคะ อยู่ทางป่าทางโคกนะอยู่ไกลจากเฮือนนี่ได้ประมาณยี่สิบโลพุ่นนะเพิ่นก็อยากเฮ็ดที่ตรงนั้นเพิ่นว่าดีกว่าปล่อยร้าง ลงทุนไปเป็นหมื่นนะทุกคน บ่ได้เงินคืนจักบาท ค่าปุ๋ยก็บ่ได้คืนค่ารถเกี่ยวก็บ่ได้คืนนะคะ เออ นะคะทุกคนบ่แม่นค่ารถเกี่ยวบ่ได้คืนค่ารถไถนะจ้างไถก็บ่ได้คืนจักบาทนะคะ รถเกี่ยวก็ให้เขาไปเกี่ยวแล้วให้เขาขายเอาเลยนะคะทุกคน ที่เพิ่นเฮ็ดปีกายนะ ทุกคนลองไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ แต่เพิ่นอยากเฮ็ดค่ะคือว่าแล้วผู้เฒ่าเพิ่นว่าดีกว่าปล่อยให้ที่มันว่างเพิ่นว่าเฮ็ดไปนี่ล่ะเพิ่นว่า นะทุกคน ก็เลยโอ้ย นี่ก็คือกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ เริ่มต้นเลยนี่ค่ะ สี่ไร่ ไร่ละห้าร้อยเนาะ อ่า นี่คือยังไม่ได้ยกร่องเลยนี่ แค่ไถซื่อๆค่ะทุกคน นะคะ ต่างหากอีกนะคะ ราคามันที่เพิ่นไปซื้อมา เพิ่นไปซื้อลำมันมาได้ค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทล่าสุดนี้ บ่ต้องนับค่าแรงกับค่าน้ำมันค่ะ <laughs> นะคะ เอาค่ะทุกคน เดี๋ยววันปลูก วันยกร่อง เดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีข้างหน้าทุกคนจะได้รถไถไถดอกนะคะ อ่า เนาะทุกคนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกัน คลิปหน้านะทุกคน ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆของมามี Oscar ด้วยนะทุกคนเนาะ นะคะ กดติดตามให้หน่อยเนาะทุกคนเนาะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วย มามีจะได้มีกำลังใจเนาะในการทำคลิปหน้า และทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมามีนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ